ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องชาวนาพาทำสวนอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาดูอะไรที่ น่าขยะแขยง แต่มีประโยชน์นะครับ อันนี้คือเศษอาหารนะครับ อันนี้เศษอาหารในครัวเรือนนะครับ ที่ อยู่ในบ้าน ของกับผมเองนะครับ ไม่ได้เอามาจากตลาดอะไรก็ เอาเก็บไว้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ได้เต็มถังขนาดนี้ครับ ประมาณ ไซส์เท่าไหร่ไม่แน่ใจประมาณ ไซส์ถังประมาณสามสิบ สามสิบลิตรนะครับ นะฮะ เราก็จะเอามารองก้นหลุม ปลูกพืชนะครับ ก็ เวลาเราปลูกพืช อะไรก็แล้วแต่ก็เอามารองก้นหลุมได้นะครับ แต่ในที่นี้เรา จะเอามาปลูกรองก้นหลุมปลูกอ้อยนะครับ นะฮะ ครับ อันนี้อ้อยที่เราปลูกไปแล้วนะครับ เนี่ย เริ่มโตแล้วครับ ไอ้ฝั่งนู้นที่ว่าสางใบไปแล้วนะครับ นี่ฮะ อันนี้หลุมที่เราเตรียมไว้ เนี่ยฮะเราจะปลูกอีกนะครับ ขุดยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่า ทำงานคนเดียวก็เลยได้แค่นี้ครับ ครับ อันนี้หลุมที่เราเตรียมไว้เราก็ ขุดหลุมก็ลึกประมาณ กว้างกว้างประมาณห้าสิบเซนติเมตรลึก ยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรลึกก็ประมาณ ห้าสิบ ถึงสามสิบเซนติเมตรประมาณสามสิบเซนติเมตรก็ได้ครับ ถ้าขุดไม่ไหวนะครับ แต่นี่ขุดช่วงหน้าฝนนะครับ ดินชื้นเลยขุดง่ายหน่อย นะครับ ก็ค่อยๆขุดไป ครับ ถ้าไม่มีเครื่องทุ่นแรงก็ใช้จอบนี่แหละครับ ขุดเอา ครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับห้าสิบเซนถึงสามสิบเซนนะครับ แล้วแต่กำลังเราก็ได้ แต่จริงๆก็ห้าสิบเซนก็จะดีนะครับ ครับ ถ้าไม่ไหวก็เอาแค่สามสิบเซนก็ได้ แล้วแต่กำลังเรา นะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ เศษอาหาร นะครับ เนี่ย ใส่ลงไป นะครับ เอาไปสักสามก็ได้ สามกระแป๋งนะฮะ เนี่ย เนี่ย นะฮะมันจะมีพวกน้ำพวกอะไร เศษอาหารที่เราใส่นี่ครับ เวลา เราใส่เนี่ย เราจะใส่ตะแกรงก่อนนะครับ แล้วก็ ล้างเอาน้ำพวกน้ำแกงอะไรออกนะครับ อันนี้ไม่มีน้ำแกงนะครับ น้ำที่เห็นนี่คือน้ำที่ออกมาจาก เศษข้าว แล้วก็ น้ำที่เราซาวข้าวนะครับ เราก็จะเทลงไป นะครับ แล้วอันนี้เราก็ใส่ เสร็จ เสร็จแล้ว หลังจากเสร็จแล้วเราก็เอาดินกบนะครับ นะฮะ ก็ ใช้ดินกลบ นะฮะ เนี่ย ดินกลบไว้ นะครับ เนี่ยที่เราขุดไว้ จะใช้ดินกลบ เนี่ยกลบให้ให้ ให้มิดให้มิดเศษอาหารนะครับเดี๋ยวพวก สุนัขจะมา จะมาเขี่ยนะครับ อันนี้ทำมือเดียวเลยไม่ค่อยถนัด นะครับ นี่ครับ เนี่ย ก็ได้ประมาณนี้ครับ เนี่ย ได้ประมาณนี้ทิ้งไว้อีกสัก เจ็ดวัน เจ็ดวันถึงสิบสี่ เจ็ดวันก็ได้ครับเจ็ดวันแล้วค่อยมาปลูกนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ มาปลูกให้ดูอีกทีนะครับ ก็เป็นการประหยัดต้นทุนอย่างหนึ่งนะครับเวลา เวลาเรา มีเศษอาหาร ที่เหลือจาก ในครัวนะครับหรือว่าเรากินเหลือ นะครับ ก็ถ้าช่วงนี้ก็ ถ้าปลอดภัยหน่อยก็ใช้เศษอาหารในบ้านของตัวเองนะครับ ใช้ เป็นการประหยัดนะครับ เนี่ยเราก็เทลงไป เนี่ยสังเกตว่าจะมี พวกเศษกระดูกพวกอะไรเงี้ยฮะ แล้วเราก็กลบครับ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกับช่องชาวนาพาทำสวน ในครั้งต่อๆไปนะครับ เราจะ ถ่ายคลิปให้ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ